กราบนมัสการ เจ้านะคะ ก็ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่ในงานนี้นะคะ ดิฉันนางสาวหานเมาคำค่ะ พวกเราเป็น ตัวแทนของพี่น้องชาวไทยใหญ่ค่ะ มาจากหลายพื้นที่ค่ะเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอน แล้วก็เป็นที่ใช้แรงงานอยู่ที่กรุงเทพค่ะ เรารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับเชิญให้มาร่วมงานในวันนี้นะคะ งานรำลึกบรรพชนมอญครบรอบ เจ็ดสิบแปด ปี ครั้งนี้ค่ะ และ และพวกเราก็ยังมี การแสดงมาร่วมในงานพิธีอันสำคัญนี้ด้วยนะคะ และก่อนที่จะไปชมการแสดงของเรา ดิฉันขอเล่าประวัติความเป็นมาของการแสดงของเราให้ท่านได้รับทราบนะคะ ค่ะ ศิลปะการแสดงของพี่น้องชาวไทยใหญ่นะคะ เป็นตำนานเป็นเป็นตำนานสืบเล่ากันมานานนะคะ แล้วก็เกิดขึ้นครั้งแรกการแสดงลำนกโตเกิดขึ้นครั้งแรกสมัยพุทธกาลค่ะ ครั้งที่พระพุทธเจ้าได้เสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ค่ะ หลังจากที่ท่านได้ไปโปรดพระพุทธมารดา แล้ววันนั้นเป็นวันพิเศษมากๆ ก็คือทั้งสามโลกจะมองเห็นกันได้ทั้งหมด นั่นก็จะมีเทวดามนุษย์ และสัตว์ในป่าหิมพานต์นะคะ สัตว์เหล่านี้และทั้งมนุษย์ก็ได้มารอเฝ้าเสด็จ เพื่อที่จะทำบุญใส่บาตรแล้วก็รำถวายพระพุทธเจ้าเป็นจำนวนมากค่ะ และในการครั้งนั้นก็จะมีนกกินนารีนะคะ แล้วก็โต ซึ่งก็มีรูปร่าง ค่อนข้างแปลกค่ะ เป็นสัตว์ในป่าหิมพานต์ครึ่งเป็นมนุษย์อีกครึ่งหนึ่งเป็นสัตว์ปีกค่ะ โตก็เช่นกันค่ะ จะมีเป็นสัตว์หลายชนิดอยู่ในร่างเดียว ท่อนหัวจะเป็นเหมือนกวางนะคะ แล้วก็ลำตัวจะเป็นเหมือนสิงโตค่ะ ก็ พิธีจะเกิดการรำแสดงนี้ได้ก็จะเป็นพิธีสำคัญทางพระพุทธศาสนาค่ะ ส่วนมากก็จะแสดงในพิธีเข้าพรรษาออกพรรษานะคะ แล้วก็พิธีสำคัญต่างๆ และวันนี้เราก็รู้สึกยินดีมากแล้วก็ ขอบคุณที่ให้ ได้นำเอาการแสดงของเรามาให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมกันต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ลงไปทางนี้ อ่ะ อ่ะ ลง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  โตต้องแสดง